สวัสดีครับ พบกับผมเชฟอิ๊กอีกครั้งในช่วงอร่อยหลุดโลก วันนี้ครับได้โจทย์จากน้องเฟื่องส่งวัตถุดิบมาให้ผมมาทำเป็นเมนูที่จะช่วยให้คุณนัททิวมีซิกแพคแบบเน้นๆ เพราะฉะนั้นเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็ต้องเป็นเมนูที่ไขมันต่ำแต่ว่ามีโปรตีนสูงที่จะช่วยทำให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วครับ เอาเป็นเมนูนี้ดีกว่า อกไก่ย่างหน้าชีสครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะครับก็คือตั้งไฟครับ เอาไฟแบบร้อนๆเลยนะฮะเราจะ หมัก เนื้อไก่นะครับเล็กน้อย ด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชเล็กน้อยครับเพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะ เราก็จะนวดนิดหน่อย ทีนี้ก็ รอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง นะฮะสำคัญนะครับกระทะต้องร้อนนะฮะถ้าใช้กระทะกริลแล้วก็ นำไปย่างครับ กดเล็กน้อยนะฮะ ให้เขาหน้าไปกับกระทะให้แบน โอเค ระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศกันครับ หั่นเป็นแว่นๆเหมือนกับที่เราเคยเห็นในสลัดหรือว่า เครื่องเคียงข้างจานนะฮะ ลงไปย่างด้วยครับกระทะเดียวกันเลยพอมะเขือเทศสุกขึ้นเนี่ยรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นครับเพราะว่า ความชื้นระเหยออกไปครับ ทีนี้เนี่ย อกไก่นะครับชิ้นก็จะหนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปรุงจะให้สุกเนี่ยจะต้องใช้เวลานานนิดนึงเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับค่อยๆครับ ตอนนี้ก็สังเกตนะครับว่า นี่ฮะเริ่มสุกจากด้านล่างขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้จะถึงครึ่งหนึ่งแล้วครับพอถึงครึ่งปุ๊บเนี่ยเราค่อยกลับด้านครับ แต่มะเขือเทศนี่สุกง่ายกว่าน่าจะใกล้ได้ที่แล้วครับก่อนกลับปรุงด้วยเกลือนิดหน่อย สีสัน สวยงามมากครับ ได้ที่แล้วครับก็จะกลับ กดนิดหน่อยนะฮะเหมือนเดิม ทีก็รอสักครู่ครับระหว่างนี้นี่เดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศออกจากกระทะก่อน นะมะเขือเทศจะแบบ เรียกว่าแทบจะละลายฮะ แทนที่เราจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศเราก็ใช้มะเขือเทศอย่างนี้ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่านะครับ โอเคเราจะย้าย อกไก่ของเรามาทางนี้เพราะว่ายังไม่สุกนะเดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันระหว่างรอครับ อันนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนๆเลยนะฮะ เราจะเริ่มจากการที่ตักเนยลงใส่หม้อประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เนยลงไปครับ ต้องระวังนะฮะอย่าให้มันร้อนจัดจนเกินไป เอาให้พอให้เนยละลายพอครับ เอาละครับ เราจะใช้ แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีเนี่ยครับตักใส่เข้าไปนั่นก็คือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ คนกับแป้ง เนยให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้ว ค่อยๆเติมนมลงไปนะฮะ พอเขาเริ่มเนียนก็สามารถใส่ได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้นะครับไก่ของเราก็น่าจะได้ที่เราก็ปิดไฟได้เลยครับแล้วก็ทิ้งไว้บนกระทะครับ ส่วนครีมซอสของเราดูสิครับ ก็จะปรุงด้วยเกลือพริกไทยครับ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะแต่ไม่ควรทานเค็มเกินไป ใส่พริกไทยด้วย โอเคแล้วก็ทิ้งไว้ครับ เอาละครับไก่ของเราได้ที่แล้วนะฮะ น่าทานมากนะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ครีมซอสของเรา ราดข้างบนครับ อันนี้จะให้ความชุ่มชื้น ก็จะ มะเขือเทศครับมาวางไว้ข้างบน อันนี้ก็จะเพิ่ม รสชาติเปรี้ยว หวาน ประมาณนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้ครับตัวอร่อยเลยก็คือชีสนั่นเอง แผ่นเดียวก็พอแล้วนะฮะจริงๆเราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ20วินาทีครับแค่ให้ชีสพอละลายครับ แป๊บเดียวเท่านั้น เรามาดูกันได้ที่แล้วครับโอ้โหดูสิครับ ชีสนี่แบบ ละลายนะฮะครีมที่อยู่ข้างในก็ทะลักออกมาเล็กน้อยครับดูน่ารับประทานมากเลยครับ เราก็จะเสิร์ฟกับผักสลัดเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูที่จะเสริมสร้าง Six Pack สำหรับคุณนัททิวครับ เป็นยังไงบ้างครับเมนูที่จะเสริมสร้าง Six Pack ให้กับคุณนัททิวเอาไปทำที่เกาหลีก็ได้ครับเพราะว่าทำง่ายอร่อยและดีต่อสุขภาพครับ อกไก่นะครับชิ้นก็จะหนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปรุงจะให้สุกเนี่ยจะต้องใช้เวลานานนิดนึงเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับค่อยๆครับ สังเกตนะครับว่า นี่ฮะเริ่มสุกจากด้านล่างขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้จะถึงครึ่งหนึ่งแล้วครับพอถึงครึ่งปุ๊บเนี่ยเราค่อยกลับด้านครับ อิกเชื่อว่าหลายคนคงมีไมโครเวฟติดบ้านเพราะว่ามันสะดวกครับทั้งการปรุงอาหารแล้วก็อุ่นอาหาร แต่มีบางคนบอกว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพหรือเป็นอันตรายจริงหรือไม่อิกว่าเดี๋ยวเราไปถามนักวิชาการกันดีกว่าครับ
จริงหรือไม่การที่ทานอาหารจากไมโครเวฟเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก่อนอื่นเราจะไปทำความรู้จักกับคลื่นไมโครเวฟกับดร.ชลิดา บรมพิชัยชาติกุล อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีอาหารกันก่อนดีกว่าครับ
คลื่นไมโครเวฟเนี่ยเมื่อส่งผ่านเข้ามาอยู่ในอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำเกิดการสั่นสะเทือนพอน้ำสั่นสะเทือนเนี่ยก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้นความร้อนอันนี้แหละที่จะทำให้อาหารสุกคือทำให้น้ำเกิดการเสียดสีกันแล้วเนี่ยมันก็หายไปไม่ได้ส่งผลให้เกิดสารตกค้างที่อยู่ในอาหารเลยภาชนะที่ใช้เนี่ยควรที่จะเป็นภาชนะที่ไม่ดูดซับคลื่นรังสีไมโครเวฟนะคะอย่างเช่นแก้วเซรามิกถ้าเป็นพลาสติกก็ต้องเป็นพลาสติกชนิดที่สามารถที่จะทนความร้อนได้สูงในเรื่องของภาชนะที่เป็นโลหะไม่สามารถที่จะนำเข้าไมโครเวฟได้คือมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยได้ว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการอุ่นด้วยไมโครเวฟเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้มีความปลอดภัย
ต่อไปท่านผู้ชมก็สามารถอุ่นใจที่จะปรุงและอุ่นอาหารด้วยเตาไมโครเวฟได้สารพัดเมนูอย่างสบายใจกันแล้วนะครับ
เห็นไหมครับไมโครเวฟไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่คิดก็คงไขข้อข้องใจของหลายๆคนไปแล้วทีนี้เราก็สามารถใช้ไมโครเวฟอุ่นอาหารปรุงอาหารได้อย่างสบายใจกันแล้วนะครับ อาทิตย์หน้ามาดูกันครับว่าอิ๊กจะทำเมนูอะไรอร่อยๆเพื่อสุขภาพในช่วงเดิมของเราครับอร่อยหลุดโลกครับ